แน่นอนครับด้านล่างนี้คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube รีวิวรถถัง BattleTank รุ่นปี 2025 ความยาวประมาณ 800 คำเป็นภาษาไทย โดยเริ่มด้วยการแนะนำช่อง SB Luxury Auto และปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม โดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูดตามคำขอของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SB Luxury Auto ช่องของเรานำเสนอรีวิวและวิเคราะห์เกี่ยวกับยานยนต์หรู รถทางทหารและเทคโนโลยียุคใหม่ระดับสูงวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านพละกำลังความแม่นยำและระบบป้องกันอัจฉริยะ รถถังรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้วยดีไซน์ที่เน้นความลู่ลมลดพื้นที่ในการตรวจจับจากเรดาร์ พร้อมกับเกราะป้องกันแบบ Reactive และ Composite ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและลดความเสียหายจากการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปทรงตัวรถมีความแข็งแกร่งทันสมัยและตอบโจทย์การปฏิบัติการในพื้นที่ทั้งเขตเมืองและสนามรบเปิด ในด้านขุมพลังรถถังรุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลความแรงสูงกว่า 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวในทุกภูมิประเทศ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และช่วยให้ลูกเรือภายในไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือนมากนัก ความเร็วสูงสุดของรถถังสามารถทำได้มากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและราว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังในระดับนี้ ระบบอาวุธของรถถังนี้ถือเป็นจุดเด่นที่สุด โดยใช้ปืนใหญ่หลักขนาด 120 มิลลิเมตร หรือมากกว่าพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังสามารถบรรจุกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งเจาะเกราะระเบิดแรงสูงและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีด้วยเลเซอร์ นอกจากนี้ยังติดตั้งป้อมปืนรองควบคุมจากระยะไกล พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะ ทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายที่หลากหลายทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกเรือ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลแบบมัลติฟังก์ชัน ระบบสื่อสารไร้สายขั้นสูงเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยบัญชาการ และระบบควบคุมภายในที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ลูกเรือสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในสถานการณ์ความกดดันสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในรถ ระบบกรองอากาศต้านนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ เพื่อให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างปลอดภัย รถถังปี 2025 ยังมาพร้อมกับระบบ AI และเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบคันซึ่งช่วยในการตรวจจับภัยคุกคามโดยอัตโนมัติ สามารถประเมินความเสี่ยงรอบด้าน และแจ้งเตือนลูกเรือได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังรองรับการควบคุมระยะไกล และสามารถอัปเกรดให้กลายเป็นแพลตฟอร์มกึ่งอัตโนมัติในอนาคต เพิ่มขีดความสามารถในการรบโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์โดยตรงในบางสถานการณ์ ด้านระบบป้องกันนอกจากเกราะป้องกันระดับสูงแล้ว ยังมีระบบ Active Protection System ที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธหรือจรวดนำวิถีก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถ รวมถึงระบบปล่อยควันอัตโนมัติเพื่อบดบังการตรวจจับจากกล้องและเรดาร์ของศัตรู เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับลูกเรืออย่างมาก โดยรวมแล้วรถถัง BattleTank รุ่นปี 2025 เป็นเครื่องจักรสงครามที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคกับความแข็งแกร่งทางกลไกอย่างลงตัว ถือเป็นแนวหน้าของยานรบที่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามแห่งอนาคต ทั้งในด้านการโจมตีการป้องกันและการอยู่รอดในสนามรบ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์หรู รถถังเครื่องบินรบ และเทคโนโลยีขั้นสูงอื่น ๆ อีกมากมายอย่าลืมกดติดตามช่อง SB Luxury Auto เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ ๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ